<Es per ate> ้านเพื่อลงควรละหมอนะครับหน,นุวนมาวันนี้บนอะไรอยู่บนบนบวบวายอะไรอย <ß 1000> ู่รู้นพี่ทอนก็นมาแล้วครับแล้วก็พี่ในพี่แสนนะครับถ้าเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันวันนี้ อ่าสุดท้ายปีใหม่อ๋อส่งท้ายปีเก่าจะรับปีใหม่อ่าครับบ้านเชียงร่เส้นทางบ้านละมอเนี๋ยหมดแรงเนี๋ยหมดแรงยกที่หนึ่งนะพี่แสนนะครับนะยกแรกไว Oh, oh, oh. Oh, yeah, yeah. Yeah. They wanna keep you down. They wanna rise up while you They wanna down. scared that you'll figure it out. I I'm... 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 Oh, I'm... I'm... I'm oh, make I like I'm I'm oh. my bruising. And when they finally think you're wounded, it's your to be ruthless. No, นูนจะยกนี่เลยเกิดอาการโซลุดนูขี่เยี่ยวแตกเลยวิเศษขี่เยี่ยวแตกเลยนี่คนรักธรรมชาตินนม่ปืนไอนี่มันลงเหมันบนตนเี้นเีกนแล้เยกยกไหนยกใครยกหกแล้วนี่แล้วคนเป็นไรคนน่ะ อ๋อท่านเล้นทีนอนไม่ได้นะลกเลยแต่ดี้ยกขันยกแทลับไหมทางชั้นนะครับมา I won't give up, I'm gonna make it to the top I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop I could fall flat on my face and I swear I won't get back up Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough They'll try to kick you one down They wanna rise up while you drown They wanna fill your every doubt They're silently scared that you'll figure it out I'll make it look like a am losing Bye. With everything you know that you can get Don't let them guide your life towards regret I'll fight for what I love with every breath My past is filled with things I won't forget I use them all to push me to my best Triple, sometimes just like a test. If only I could go back in time. I tell myself that everything will end up all right. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your favorites, don't be rigid, always work towards a prime. So grab yourself with open minds. People can't change your life. That's one thing, boy. Me. You call I'm going to have the đi đăng ca มั้ย They want to feel không? ever doubt they silently scared that Every time i make some progress i can see that they compare i think everyone's against me i something in the air and i'm paranoid a sphere of force is forming? and in the sky i walk a straight path not many can say that i like to play fast cross me and there's payback you better pray that i don't see your face at any place that i go i know you hate that i'm a As a party drown, they wanna fill your head with doubt. You're ก็กิกกกิกกมาแล้วเออมจะยอมแล้วพี่ไตตอดไปกี่ชิ้นแล้วพี่ไนตตอบไปกี่ชิ้นแล้วตอดไปต้อสองสามชิ้นแล้วปเลยเอปเลยเอาเลยเอ็กซ์เอ็กซาย ไปก่อนพี่แส่งกั 3, งได้เงินทำงานเราช่ผมแ้ร่มดูเสทางนิดหน่อยนึงด้วยความมันเฮ้ย hey Kid Don't ever let e get s i what you do like life instead of everything you know that you can get don't let them guide your life towards regret i'll fight for what i love with every breath my past is filled with things i won't forget i'm fighting to push me to my โอ้โหไปแล้วดึงครับหนึ่งเอาล้ครับโตบขาแลย่ลงเพือแต่นี้ลงไม่ได้อย่างนี้ก็ท่าโคติมอยู่ไอ้ยะไอ้มีท่ายไม่ได้ยังต้องทายวายครับจะไ่องอะไ่ของเราของหนู จับไข่กับสีพื้นได้เลยตอนนี้โก่งโค้งไม่ปกติท่านนี้ต้องมีไอ้คนทำนะทนนี้เนี่ยทิ้บอีกก็ได้ทำร้ายเราไลลด้ทำเรา,เา,เาไปติดต่อนะครับ มาหนึ่งหลงล<ๆ>่วงขักควายไหมักควายก่อนดูทาง,งลื่นลื่นพอดีลนะกำลังเล่นเลย

ม,มันลื่นนะโ,โยกที่สองมันลื่นผมตกแล้วมันลื่นน,นี่นีหลากอะไเลยหรือปิดเลยหรือป <c oughs> ุ๊บเติมยกอะแล้วปุกตาลัพเ่ยจ้าไปิ้เดียวปล่อยคันยังลื่นเลยย <c oughs> ี่ง <c oughs> ตายแล้วตายแล้วเต็มเลยเต็มลุนเต็มล้นก็ดนุ่งลื่นลื่นครับเนี่ยดีเงี้ครับลื่นนัดแต่ไร้ด้วยนะฮะไปต่อนะครับเนี่ยนะออกโกรยังลื่นนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยอายยหญาดิหญ้ากกว่าอัดเล่นวันนงนี้นะครับนี่นี่นะครับเปิดยาไม่ได้นะครับไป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 อังลา ไม่สี่สิบเดี๋ยวครับเบรกไม่ได้นะครับเบรกมีปี๊ดฮ่านฮะ่า <laughs> ฮ <laughs> ่าฮ่าฮมันนีนหน้านี่หน้าเล้งสนุกมากครับเดี๋ยมาหน้าฝนลองรถบัสระหวังนิดนึงนะครับ เผื่อไวห้หลอดมาด้วยเป็นเมียด่า

ก้นมันเลยวเฮ้ยแล้วผมไม่เบรกจะเหยียบไหมเนี่ยจ้าไปจี๊ดดุเจ็บไปโอ้โเนี่ยสามครับสามสเตรย์สตูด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 ูนะครับนี่ปีเลยเบาเบาเดิื่องเบาขึ้อย่างบ้าง ไม่เจ็บไปสั่นเฟือบเร็วได้โน้ตสั่นเฟือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นเจ็บไปฮะอะไรหายหักหือไม่รู้จริงไม่ได้อยู่แล้วอีหยาเลยนะมันขี่เร็วไงทางลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงยกคนยกรถก่อนวะเนี่ยฮะยกไปเลย เร,เรียบร้อยครับจบทริปครับวันนี้สไตร์ครับสไตร์าสามคนที่จะลงด้วยให้น้องเข้ามามช่วยยกครับ <laughs>